ไหมเข้าไปในปากแล้วทะลุออกมา ขึ้นโหนกตรงนี้หนึ่งอัน อันนี้ก็ขึ้นโหนกข้างนี้หนึ่งอัน กลายเป็นคนหน้าเบี้ยวอ่ะ เขาเอาคุณหมอท่านนี้ออกแล้ว เออ อาจจะไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ซึ่งเราก็แบบ อ้าว เป็นก้อน ตาปิ้นออกมาเลย เป็นลำเลย เป็นแบบเป็นก้อน
เป็นคนที่รอบรู้ในเรื่องวงการศัลยกรรมความงามอยู่แล้ว
ก็มีความรู้ระดับหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าเกิดจากความที่เราทำด้วย แล้วเราก็ชอบด้วยอะค่ะ
แต่ก็ที่พี่มาเจอหนูเพราะว่าหนูก็พลาดมาเหมือนกัน
<laughs> ใช
เดี๋ยว่
ร้อยไหมเกิดขึ้นก่อน ตอนนั้นทำมาประมาณสัก สี่ห้า ปีแล้วอะค่ะ คือเราก็จะมีหมอประจำเนาะที่ทำให้เรา เราก็เห็นว่าเออคุณหมอคนเนี้ยทำแล้วให้เราสวย แต่เผอิญว่าวันนั้นอะเราก็อยากจะไปทำเพิ่ม แล้วคุณหมอทำประจำอะไม่อยู่ เราก็รู้สึกว่าเออใครก็ได้ ก็มีใครอยู่ก็คงทำได้เหมือนกันก็แค่ร้อยไหม ปรากฏว่าก็เขาบอกเอาวันนี้คุณหมอคนนี้นะ พอเราไปทำอย่างเงี้ย สิ่งแรกที่เราเจอคือคุณหมอเริ่มงงๆกับเราว่า จะร้อยตรงไหน ซึ่งเราก็งงแล้วเอาคุณหมอดีไซน์หน้าเราไม่ได้หรออะไรเงี้ย เออไม่เหมือนคุณหมอคนแรก เสร็จปุ๊บพอตอนที่ร้อยไหมเข้าไปอ่ะ ก็คือเขาก็จะบอกว่าเออเรามีร้อยไหมกุหลาบร้อยไหมคอลลาเจน แต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยเขาก็ร้อยไหมตรงนี้ก่อน ปรากฏร้อยเข้าไปปุ๊บเข้าไปในปากเลย <laughs> ก็คือไหมเข้าไปในปากแล้วทะลุออกมา เขาก็ตกใจแล้วเขาก็ดึงออกมา เราก็แบบตกใจละ เออทำไมมันแบบครั้งนี้มันแบบมันเสี่ยวแป๊ดๆไง แล้วเสร็จปุ๊บก็มีอีก เขาก็บอกว่าคือหมออะร้อยไหมเขาจะชอบบอกว่าเขาจะต้องดึงขึ้นเยอะๆให้มันหน้าวีไปเลย เราก็โอเคก็ได้วีก็ได้ เขาบอกว่าแต่พอวีเข้าไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันค่อยๆลงมาเอง
อ่าอ่า
ซึ่งหมอคนก่อนอ่ะเขาก็พูดแบบนี้แต่มันไม่มีปัญหาอะไรแค่ใช้ชีวิตยากสองอาทิตย์อ่ะอาปากไม่ได้เลย <laughs> อาปากกว้างๆไม่ได้
อ๋อ
แต่ก็คือเราคิดว่าเออก็คงจะเหมือนเหมือนกัน ปรากฏเขาลอยขึ้นไปไปอยู่ที่โหนก แล้วหน้าโหนกก็คือไม่เท่ากันด้วย กลายเป็นคนหน้าเบี้ยวอ่ะ ตอนแรกเรารู้สึกว่าเออสงสัยจะบวมไหมมั้ง แล้วก็เออไม่เป็นไร แต่ปรากฏกลับบ้านไป มันก็ไม่หาย
อืม
มันก็กลายเป็นว่ามาขึ้นโหนกตรงนี้หนึ่งอัน อันนี้ก็ขึ้นโหนกข้างนี้หนึ่งอัน กลายเป็นคนหน้าเบี้ยวอ่ะ แล้วพอวันรุ่งขึ้นเราไปทำต้องไปทำงาน น้องที่ออฟฟิศเงี้ยก็บอกว่าพี่แบบเหมือนทำศัลยกรรมผิดพลาดมาเลยหน้าเบี้ยว แล้วก็ผ่านไปสักสองวัน มันไม่ได้ดีขึ้นเลย มันก็เบี้ยวแบบบูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยโทรไปที่คลินิกถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ส่งรูปให้เขาดูว่าแบบเฮ้ยมันเบี้ยวเราไม่เคยเจอแบบนี้เลย
อ่า
เขาก็ตกใจ รีบเข้ามาที่คลินิกเลยค่ะ เดี๋ยวต้องมาดูแลให้ ปรากฏไปถึงที่คลินิก ก็คุยกับคุณหมออีกท่านหนึ่ง คือเขาก็บอกว่าเออเขาเอาคุณหมอท่านนี้ออกแล้ว เอออาจจะไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ซึ่งเราก็แบบอ้าวไม่ค่อยชำนาญแล้วมาทำให้เราทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้หมออีกคนนึง
อ่ะ
คือหมออีกคนนึงก็คือต้องมาปลดไหมออกก็คือจับกดหน้ากึกกึกกึกแล้วก็คือมันก็หย่อนเหมือนเดิม คือเขาบอกว่าเออต้องต้องปลดออกหมดเลย เพราะว่าหมอคนเนี้ยไม่ได้ปลดล็อกไหมให้เรา อุ้ยกลายเป็นว่าที่เราร้อยไปไม่มีประโยชน์เลย
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะ
เขาก็ไม่สนใจแล้วก็คือเราจ่ายแล้วจ่ายเลย เขาแค่รู้สึกว่าเออมามาแก้ให้เราแค่นั้นแหละจบ <laughs> ก็คือใต้ตา เราก็อยากหน้าเด็กเนาะเราก็ไปเติมไขมันหน้าเด็กทั้งหน้า แล้วก็ไปเติมคือเราก็เห็นโปรไฟล์หมอคนเนี้ยคือเขาดังทำให้พริตตี้เยอะแยะเลย คือแบบเราเห็นรูปไงสวย แต่ลืมไปว่าเออเราไม่เคยดูว่าเขาทำคนปกติสวยแค่ไหน
อืม
เราก็ไปทำเสร็จปุ๊บไขมันมันก็อยู่ได้ไม่นานหน้าผากนะอยู่ประมาณเดือนกว่าหาย ส่วนใต้ตาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นก้อน มันก็เป็นก้อนอยู่อย่างนั้น เราก็พยายามติดต่อไป คือที่คลินิกอะคุณแม่คือเหมือนคุณมันจะมีคุณแม่คุณหมออะค่ะเป็นคนดูแล reception เขาก็ไม่ให้เจอคุณหมอเลย เราต้องไปแอบดักเจอคุณหมออยู่หน้าห้องน้ำ <laughs> ให้คุณหมอแก้
อื ม
แต่ก็แบบแก้ก็ไม่ได้ดีขึ้น จนสุดท้ายเราก็ไปผ่าผ่าเป็นไขมันออกอะค่ะ ก็ไปผ่าออกที่แบบอีกที่หนึ่งที่คลินิกหนึ่งปรากฏว่าตาแหก ตาที่
ตาแหก
ใช่ค่ะ คือตาปิ้นออกมาเลย แบบลูกกระตาคือคือเหมือนว่าตรงตาเนี่ยค่ะ
เหรอ
มันปิ้นออกมา คือพังมากเลย
เออ
แล้วเขาไม่รับเขารับแก้นะ แต่แก้ยังไงก็ไม่หายสักที เพราะเขาบอกว่าเขาไม่กล้าเย็บ
เออ
เขาไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้นทั้งที่เขาส่งคุณหมอใหญ่มา
อืม อืม
ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เราเป็นแบบฟรีแลนซ์ส่งคนไปทำที่เกาหลีอยู่ละ เราก็เลยติดต่อคุณหมอที่เกาหลีเลย คุณหมอบอกอาทิตย์หน้าบินมาเลย มันพัง
อืม
ปีก่อนโควิดเลย คุณหมอก็ทำให้เขาก็บอกว่าเขาตัด nerve ก็คือเส้นประสาทเราผิด มันทำให้ตาแหก ก็เลยแบบคุณหมอทำให้เสร็จสรรพเลย แล้วก็เราก็ใส่ไขมันใหม่
อ๋อ
คราวนี้มันมาช่วงโควิด กลับไปทำที่เกาหลีไม่ได้ เราก็ไปเติมฟิลเลอร์อีกคลินิกนึง ปรากฏสิ่งที่ได้กลับมาคือเป็นก้อนอีกละ <laughs> ก็คือมันก็ยิ้มออกมาปุ๊บมันเป็นลำเลย ยิ้มออกมาเป็นก้อน
เออ
คราวนี้เราก็แบบเอาละ อะไรเนี่ยเป็นอะไรอีก กลัวจะต้องผ่าแล้วตาแหกอีก
คือเป็นทั้งสองข้างเลย
เป็นทั้งสองข้างค่ะ ก็คือเป็นลำเลย เป็นแบบเป็นก้อน ยิ้มมามาแบบเห็นเลยว่าชัดเจนว่าเป็นก้อน เราต้องหาหมอเก่งๆละ ก็มา search หาหมอ ก็มาเจอคลินิก
ที่นี่
ที่นี่
ในการแก้ไขนะครับก็ต้องมีการเคลียร์พังผืด การเคลียร์พังผืดมีหลายวิธี แต่วิธีที่ทำให้เสียโฉมน้อยที่สุด หรือทำให้มีปัญหาต่อผิวหน้าน้อยที่สุดก็คือ เราต้องใช้เข็มเข้าไปเสาะ เข็มนี้เราจะใช้เข็มพิเศษเข้าไปช่วยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการใช้ไหมละลายนะครับ ซึ่งของเราใช้เป็นไหม พี ดี โอ ละลายเนี่ย เข้าไปในการปรับพังผืดบางจุด แก้ตัวรอยโรคของไหมเก่าบางจุด แล้วก็ทำการดึงโครงหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เราต้องดีไซน์หน้าเขาว่าหน้าลักษณะของเขาแบบนี้มันควรเป็นยังไง โดยปกติแล้วสังเกตดูว่าคนที่มีอายุเยอะๆน่าจะเป็นตัว U สิ่งแรกคือเราต้องปรับตรงนี้ไม่ให้ห้อยไม่ให้ U ก่อน ส่วนที่เหลือคือจะทำให้มัน V หรืออะไรเงี้ยผมมองว่ามันมันดูไม่สวย มันดูเป็นแบบเหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผู้หญิงจริงๆแล้วเนี่ยหน้าต้องเป็น S curve แล้วก็จะต้องกระชับดูเด็ก อันนี้คือ point หลักที่ในการรักษา เคสนี้ใช้ข้างละสี่เส้น เพราะโชคดีว่าโครงหน้าเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะสุขภาพดีดูแลตัวเองดีมากในระดับหนึ่ง ก็เลยแก้ช่วงโครงหน้าแค่ใช้สี่เส้น ส่วนปัญหาที่สองที่ถามมาเมื่อกี้ก็คือเรื่องของฟิลเลอร์ใต้ตาและก้อนไขมัน
อันนี้หนักเลยใช่ไหมคะ
โอ้อันนี้คือแบบถามว่าทุกวันนี้แก้ไปก็คือได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้อยู่ใน process การแก้อยู่
ใช่ครับ เราต้องเคลียร์ของเก่าที่ฉีดอะไรมาเนี่ยฟิลเลอร์อะไรเข้ามาเนี่ยให้หายออกไปก่อน แล้วเราค่อยเติมฟิลเลอร์ที่เป็น เอช เอ ฟิลเลอร์เข้าไปอีกทีหนึ่ง โดยการเติมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเติมให้เต็มล้นทะลักแบบแน่นๆนะครับ เราเติมให้มันพอเหมาะ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยมันเกิดปัญหานี้ว่าถ้าเราฉีดเยอะเกินไปมันก็จะเป็นก้อนได้
ครั้งแรกฉีดละลายไปมันยังไม่หาย ผ่านไปอีกประมาณสัก สองสาม อาทิตย์คุณหมอก็กลับฉีดอีกเพราะว่ามันละลายไม่หมด คือคุณหมอเขาก็พูดตรงๆว่าฟิลเลอร์ที่เราทำมาเขาไม่แน่ใจว่าเราใช้ฟิลเลอร์อะไร เทคนิคหมอเป็นแบบไหนฉีดตื้นฉีดลึกแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องฉีดถึงสองครั้ง พอหลังจากนั้นปุ๊บคุณหมอก็จะใช้ตัวบำรุงอะค่ะ เข้าไปซ่อมผิวอีก ก็คือตัว เอส เอ ตัวเปปไทด์อะค่ะ เข้าไปซ่อมให้ผิวเราแข็งแรงก่อน คือตอนนี้คุณหมอไม่ให้ฉีด ยังไม่ให้ฉีดฟิลเลอร์จนกว่าสภาพตัวผิวใต้พื้นอะค่ะ มันดีขึ้น ตอนนี้คุณหมอก็เลยทำให้มันเป็นแบบเหมือนเอ่อซ่อมก่อน แล้วก็น่าจะสิ้นเดือนนี้ค่ะ ก็จะกลับมาฉีดฟิลเลอร์อีกทีนึง
ที่เขาพังเพราะอะไรคะไม่ว่าเนี่ยสองตำแหน่ง
โอเค มีการทะลุออกปากด้วย อันนี้ก็คือการ การร้อยที่ผิดอยู่แล้วนะครับ โดยการร้อยจริงๆมันจะต้องอยู่ในชั้นที่มันเหมาะสมของมัน และมันก็จะไม่ก่อให้เกิดปัญหานะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความชำนาญหรือความถนัดอะไรอย่างนี้มากกว่า ผมมองตรงนั้นนะครับ ส่วนบริเวณใต้ตาเนี่ย ผมมองว่า ถ้าเป็นส่วนของไขมันเนี่ย ก็ตามกาลเวลาของมัน มีการห้อย มีการคล้อยอะไรไปก็ว่าไป แต่ตัวของฟิลเลอร์เนี่ยก็บอกเลยว่าอาจจะเป็นการเลือก product ที่ผิด เพราะว่าเขาไปเลือกชนิดที่มันแข็งนะครับ การเลือก product ของฟิลเลอร์อย่างพวก เอช เอ ฟิลเลอร์จริงๆเนี่ย consistency หรือความนุ่มมีความจำเป็นครับ คือในแต่ละตำแหน่งไม่ใช่ตัวนี้จะฉีดได้ทุกตำแหน่งนะครับ เช่น ถ้าเราเอาตัวที่แข็งมากๆมาฉีดใต้ตามันก็จะเป็นก้อนปูดอย่างเงี้ย หรือถ้าเอาตัวที่เป็น medium มาฉีด หรือว่าตัวที่ soft ฉีดก็จริงแต่ฉีดตื้นเกินไปมันก็เป็นก้อนปูดได้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของคุณเบสเนี่ยเท่าที่สอบถามเรื่องฟิลเลอร์ที่เขาใช้เนี่ยหนึ่งใช้ฟิลเลอร์ consistency ผิด ก็คือตัวความนุ่มมันผิด สอง เทคนิคในการฉีดอาจจะใส่เยอะเกินไปครับ มันก็เลยเป็นก้อน